สวัสดีค่ะ โปรเปียโน ARPICHAYA YUBOL ค่ะ จากจังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้ก็ค่อนข้างดีค่ะ สกอร์ 4 อันเดอร์พาร์ วันนี้เล่นแบบชิลๆเลยค่ะ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องทำสกอร์ จะต้องทำเบอร์ดี้ แล้วก็ <laughs> ส่วนตัวหนูเอง ฝั่งที่เขาปิดไปอะค่ะ ที่ซ่อมไปอะค่ะ ตอนนี้กลับมาได้กลับมาเล่นอีกครั้ง ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว แล้วก็สนามสมบูรณ์มากๆ ลอนกรีนปกติแล้วจะเรียบๆค่ะ ตอนนี้ลอนแบบ เพียบเลย <laughs> ก็อ่านลายก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน ค่อนข้างท้าทายด้วยค่ะ วันนี้ 6 เบอร์ดี้ค่ะ 2 โบกี้ค่ะ
วันนี้ สองโบกี้เป็นไง
พรุ่งนี้ก็จะ
เออ
เล่นให้สนุกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าออกกับพี่ๆคนเดิมด้วย แล้วก็สภาพอากาศค่อนข้างดีด้วยค่ะ แดดไม่ร้อนมากเกินไป สนามค่อนข้างท้าทายอยู่แล้ว ก็จะพยายาม คำนวณระยะให้ดีมากขึ้น แล้วก็ดูกรีนให้ละเอียดมากขึ้นด้วยค่ะ ปัญหาของหนูเหรอคะ หนูว่าหนูเล่นเร็วค่ะ คือปกติหนูเป็นคนเล่นแบบตามสไตล์ตัวเองจะเล่นแบบไม่ค่อยเร็ว และน่าจะติด ไม่รู้ติดมาจากไหน ก็คือเหมือนเล่นแบบอยู่ๆก็เร็วขึ้น การ set up การเล็งอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็แบบผิดพลาดแบบง่ายๆอะค่ะ แมตช์นี้ก็เลยเหมือนว่าเป็นแมตช์ที่จะต้องแบบฝึกโฟกัสให้กับแต่ละช็อตของตัวเองมากขึ้นค่ะ ฝากเชียร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกอล์ฟสาวไทยทุกๆคนด้วยนะคะ มีถ่ายทอดสดทาง AIS Play ด้วยนะคะ แล้วก็ เพจ Facebook Thai LPGA ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ